สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาผมมาพบกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แม่น้อยน้องอุ๋งอิงครับ นี่วิวบ้านนากับบรรยากาศรถบัสโบราณครับ ไปแล้วหนึ่งคัน ดุกดิกบอก โอ้ยนอเมืองเนี่ยพี่น้อง มุนอับฮับ มุนอับฮับ เบิง กัดทิ้งกัดขว้างไงเบิง ต้องสะกิดต้องสะกิด ต้องสะกิด <laughs> กัดทิ้งกัดขว้างมึงเนี่ยเละตุ่มเปะพี่น้อง ไอ้ต้าวดุกดิกคอย เอา มันคือต้นอีหยังครับนี่มันเป็นต้นดอกไม้บ่ เบิง เบิง ความไอ้อยู่ซื่อบ่เป็นน่ะนะคันสิว่าก็คืออยู่ซื่อบ่เป็นนั่นล่ะ ไปหากินหญ้าได้บาดนี้ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ความดื้อความซนครับ ความอยู่ซื่อๆบ่เป็น ของไอ้เต้าดุกดิก ปลาเพิ่นไปเลาะฝั่งครับพี่น้อง ยุบยิบยุบยิบอยู่ แล่นเลาะฝั่งหาหม้องออกนะ ปลาเข็ง พู้นแล่นเลาะฝั่งนำป่าหญ้าน่ะแหม เพิ่นหาหม้องขึ้นน่ะนะหาหม้องสิออกจากบ่อไปวางไข่นะครับ นี่ แต่ว่าหาหม้องออกบ่ได้ ออกไปก็บ่รอดดอกครับบ่มีน้ำข้างนอกน่ะบ่มีน้ำครับ เบิ่งครับ เล่นกับใบไม้ก็ได้ <laughs> อ้าวมาอีกแล้ว มาอีกแล้วหนึ่งคัน รถบัสโบราณ สมัยหนังไทยครับ สมัยแลนมาแห้งๆปื๊ดแล้วก็เบรกขี้ดินไงกุ้ม แล้วก็สิมีพระเอก ก้าวขาลงจากรถบัส พร้อมกับ สะพายเป้ ไอ้ข้างหนึ่ง ใส่แว่นตาดำ กางเกงยีนขาเดฟ ย่างไปตึม ตึม ตึมพร้อมกับเพลงที่แบบว่าเปิดตัว สมัยนี้ยังมีอยู่เด้อพี่น้องรถบัสแบบนี้อยู่แถวบ้าน อยู่บ้านมีอยู่ 2-3 คันอยู่เด้ ผู้ใดคิดฮอดหนังไทยสมัยเก่าก็มาเบิ่งคลิปทีมงานหลังบ้านได้ครับ ก็สิมีให้เห็นแล่นไปแล่นมา ยามมื้อเช้าก็สิแล่นไปรับนักเรียนครับ ยามมื้อแลงหลังจากส่งนักเรียนกลับบ้านแล้วก็สิแล่นกลับมาบ้านครับ รถบัสยุค 90 นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ ตาด้านบนก็สิมีกล้วยไม้ครับ ตัวนี้ยังบ่ออกดอกครับ กล้วยไม้ตัวนี้ยังบ่ออกดอก ใส่ฝุ่นคือกันครับ ใส่ฝุ่นขี้งัวคือกัน ตัวนี้ก็ฝุ่นขี้งัวครับ ตัวนี้ออกดอก ตัวพุ่นก็ออกดอก ตัวพุ่นออกดอกงามไหม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้น นี่ ตัวนี้เป็นดอกสีม่วงอ่อนครับ ดอกสีม่วงอ่อนงามเลยนี่ นี่ครับ งาม พี่น้อง บ่แม่นเพิ่นออกดอกบ่นี่ ฮะ บ่แม่นเพิ่นออกดอกบ่โศกเก้าสั้นนี่ไหม นี่ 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 นี่ตัวนี้จิ้งจกเรียกทรัพย์ สงสัยเราต้องหาไม้มาดามเพิ่นครับ ตุกติก ลงมา อย่าดื้อ เพิ่นออกดอกเด้นี่พี่น้อง โชคเก้าสั้นออกดอกแล้ว รางวัลที่ 1มาแล้วพี่น้อง อย่าว่างมงายเด้อ ข่อยเชื่อครับ ข่อยบ่ได้งมงายเด้ ข่อยเชื่อ ถ้าเพิ่นออกดอกแล้วเฮาสิมีโชคใหญ่ครับ นี่ครับ โชคเก้าชั้นออกดอกแล้ว เป็นความเชื่อครับ แล้วผมก็เชื่อนำ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้โดนๆมันสิออกดอกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง มันบ่ได้ออกดอกแบบง่ายๆนะ ก็คือกันกับรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละครับ มันก็บ่ได้ถืกง่ายๆ เบิ่งนั่นๆปลาเข็งน่ะ เห็นบ่ครับนั่นน่ะเพิ่นนั่นๆๆๆเพิ่นหาหม้องที่เพิ่นเกี่ยวพาราสีกันน่ะนะครับพี่น้องเพิ่นหาหม้องสิวางไข่กัน เห็นบ่โอ้ยหลายเด้อพี่น้อง นี่เฉพาะหม้องนี้เด้นี่อ้อมๆไปพุ่นแม่นหมดเด้พุ่นกำลังสวงเลียงสวงเลียงกันอยู่พุ่นนำป่าหญ้านี่อยู่นี่ก็มีนี่ แต่ว่าทีมงานดร.สมพงษ์ก็ยังอยู่ประจำตำแหน่งเพิ่นคือเก่าครับนี่บ่ไปไสมาไสดอก เพิ่นรู้ว่าจักสิไปหยังข้างนอกก็บ่มีน้ำคือกันแล้ววะ <laughs> จักสิออกไปไสข้างนอกก็บ่มีน้ำพุ่นน่ะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถตู้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านครับ ฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ